สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูทำไมซีซั่น2 ตอนดูเสร็จยังกับผมในกระจกมองหลังนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็น part ที่ 2 ในส่วนของ sector Resource นะครับ ก็จะเป็นในมุมของ Energy มี 8 บริษัทตามที่ขีดเส้นใต้นี้ไปลุยเนื้อหากันเลยนะครับ
Okay.
part แรกนะครับในมุมการเติบโต หน้านี้นะครับจะเป็นในส่วนของยอดขายนะครับ ก็ทาง BBGI นะฮะแล้วก็ CV อันนี้ข้อมูล track ยังค่อนข้างน้อยนะครับเพิ่งเข้าตลาดขออนุญาตข้ามนะครับ ก็จะมีทาง BCP กับ BCPG นะฮะในตระกูลของบางจากเองเนี่ยถือว่าโตก้าวกระโดดนะครับ ถ้าไล่ดูปี 59 เทียบกับปี 65 เองเนี่ยขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะทาง BCPG นี่จาก7 ปีนี่เขาโตมาประมาณ 5 ปีเลยนะครับผม แล้วก็ถัดมาจะเป็นทาง BGRIM นะฮะ อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ จาก 27,000 ขึ้นมา 46,000 ล่าสุดปี 65 ไปจบที่ 63,000 โอ้โห นี่โตเป็นต่อเนื่องเลยนะฮะ ก็ 7 ปีนี่โตมา 5 ปีนะครับ ส่วนของทาง BPP นะฮะ อันนี้ก็อาจจะ เป๋ไปช่วงปี 61-62 นะครับผม แต่ว่าเขาก็จะแกว่งๆอยู่แถวๆ 6,000 7,000 ล้านนะครับ แต่ดูปี 65 สิฮะ แกขึ้นมา 25,000 ล้าน ไม่แน่ใจแกไปทำอะไรนะครับ ปีตัว Q4 โดดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ทาง CKP บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเทรนเติบโตนะฮะ ก็จะเป๋ไปช่วง 62-63 นะครับ จาก 6,000 กว่าล้านเนี่ยไป 9,000 นะฮะ แล้วก็ทรงๆแถวๆ 9,000 นะครับ จนปี 65 นี่ขึ้นมา 11,000 กว่าล้านนะครับ ทะลุหมื่นล้านมาได้ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ส่วนของทาง DEMCO อันนี้ดูจะกลับทิศกลับทางกับเพื่อนๆด้านบนเลยนะครับ เพราะว่าแกเป็นเทรนขาลงมาเลยตลอดนะครับ ดูเหมือน 64 จะฟื้นได้ แต่ว่า 65 ก็ลงต่อนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง หน้านี้เป็นส่วนของตัวกำไรสุทธิบ้างนะครับผม จะเห็นว่าทาง BCP เนี่ยมี 63 นะครับ ขาดทุนซะงั้นนะฮะ เสียประวัติเลยนะครับ อันนี้น่าเสียดาย กับกันในส่วนของทาง BCPG เองเนี่ยไม่มีแดงเลยนะฮะ ก็จะสังเกตว่าเป็นเขียวตลอดนะครับ มี drop ไปนิดนึงปี 62 นะครับ แต่ว่าภาพรวมก็เป็นลักษณะเทรนเติบโตนะครับ แต่ว่าในส่วนของปี 65 นี่ก็ถือว่าเป็นกำไรสุทธิในส่วนของ New High ในรอบ 7 ปี ตัว BGRIM นี่น่าเสียดายมากนะครับผม หน้าตะกี้นี่เติบโตโดดเด่นมากเลย แต่ตอนปี 65 นี่ไม่แน่ใจแกไปพลาดท่าอะไรนะฮะ Q2 ถึง Q4 นี่แดงเถือกเลย ทำให้ภาพรวมปี 65 นี่ติดลบไปซะงั้น BPP นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตะกี้ Q4 นี่โหเป็นพระเอกนะฮะ พอกำไรสุทธินี่กลายเป็นผู้ร้ายเฉยเลยนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะฮะ เพราะว่ากำไรสุทธิภาพรวมเนี่ยซัดไป 5,700 นะฮะ ก็ถือเป็น New High ในรอบ 7 ปีเช่นกัน
Okay.
CKP นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ เป็นเทรนลักษณะเติบโต ก็เป็น New High เหมือนกันนะครับ ตอนปี 65 ก็หน้านี้จะเป็นในส่วนของตัว EPS นะครับกำไรสุทธิต่อหุ้น โฟกัสปี 65 นี่มีรอดมาแค่ 4 บริษัทนะครับ จะเป็นทางตระกูลบางจากนะครับ BCP กับ BCPG อันนี้เนี่ยได้มา 174% นะครับ เทียบกับปี 64 แล้วก็ beat ของที่ผ่านๆมาช่วง 6 ปีนะฮะ กระจุยเลยนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 9 บาท ของทาง BCPG ด้วยเนี่ยนะฮะ อันนี้แต่ว่าไม่ได้เป็น New High นะครับผม แต่ก็ถือว่าชนะปี 64 ส่วนของทาง BPP บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น New High เช่นกันนะครับ 1 อยู่ที่บาท 88 สตางค์ แล้วก็สุดท้าย CKP นี่ก็ด้วยนะฮะ อันนี้ไม่มีแดงมาให้ปนเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 111%เทียบกับปี 64 ได้มา 30 สตางค์ part ที่ 2 บ้างนะครับ ส่วนของตัวเงินปันผล ก็หน้านี้นะครับ จะเห็นว่าจ่ายต่อเนื่องหลายบริษัทเลยนะครับ แต่ที่เห็นเป็นแถบเขียวยาวเลยนี่ อันนี้ต้องยกให้ทาง CKP เลยนะครับ แก drop มาช่วงปี 60 นะครับ จากนั้นแกเติบโตมาตลอดเลยนะฮะ ก็ถ้าสายปันผลนี่ชอบมากนะครับ ว่าปันผลนี่เติบโตต่อเนื่องเลยทีเดียว เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูอีกสไลด์หนึ่งนะครับ ว่าตัว yield นี่สูงอยู่ด้วยหรือเปล่า ส่วนอื่นๆเองเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะทรงๆนะครับ ทางตระกูลบางจากนะฮะ ก็จะอยู่แถวๆช่วงแรกๆนี่บาทกว่า 2 บาทเลยนะครับ แต่ช่วงหลังๆนี่มี drop 62 63 ไปนิดนึง แล้วก็ 64 65 ยืนเหนือ 2 บาทได้ ส่วนของทาง BCPG นะครับ อันนี้ก็จะอยู่แถวๆขึ้นมาจนถึง 80 สตางค์นะครับ แต่ว่า 3 ปีให้หลังเนี่ยอยู่แถวๆ 30 สตางค์กว่าท่านแค่นั้น BGRIM นี่ปี 65 นี่ชะงักไปเลยนะครับ เจอขาดทุนไปแต่อาจจะก็ยังอุตส่าห์จ่ายเงินปันผลมาให้ได้บ้างนะครับผม ไปดูยิวกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิน criteria 4 ปีนี่4%นะฮะ ของทาง CKP นี่น่าเสียดายนะครับ เมื่อสไลด์ตะกี้นี้นี่เติบโตได้ดีนะครับ แต่ยิวนี่ยังอยู่ในระดับ 1%กว่าแค่นั้นเอง ก็จะที่โดดเด่นนะฮะก็จะมีทาง BCP นะครับ ก็ขาดช่วงไปช่วงปี 62-63 แค่นั้นนะครับ แต่พอกลับมาช่วงปี 64-65 นี่ซัดไป 7%กว่าเลยทีเดียว อันอื่นไม่ค่อยมีนัยยะนะครับผม ทีนี้ไปดู part ที่ 3 บ้างนะครับ ในเรื่องของ Financial หน้านี้จะเป็นในเรื่องของการคุม Cash Flow นะฮะ ก็ไม่มีบริษัทไหนทำได้ตาม criteria ทั้ง 3 ปีนะครับ ที่ใกล้เคียงแล้วก็น่าสนใจเนี่ยจะมีทาง BCP จะสังเกตในส่วนของตัว CFO นะฮะจาก 6,300 ขึ้นไป 16,000 นะฮะ และล่าสุดปี 65 ปีที่แล้วเนี่ยซัดไป 19,000 เลยนะครับ ก็จะสังเกตว่าตอน 63 นี่มี CFF นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามีกู้เงินอะไรมาหรือเปล่านะครับผม ก็อาจจะต้องไปลองดูในส่วนของหนี้นิดนึงนะครับ ก็ว่าแล้วก็ไปหน้าของหนี้เลยนะครับ ตัว DE ให้ criteria เกิน 1 นะฮะ ก็จะสังเกตว่า BCP เนี่ยระดับหนี้ยังอยู่ค่อนข้างสูงนะครับผม ก็จะมีแค่ทาง BPP กับตัว CKP นะฮะสองบริษัทที่อยู่ต่ำ1ได้ แต่ก็ไม่ได้ต่ำมากนักนะฮะ ก็จะมี BPP เนี่ยอยู่ต่ำ 0.5 part ที่ 4 นะครับ เป็นข้อมูล Support อันแรกจะเป็นทาง ROE นะฮะ อันนี้ดูแล้วไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่นักนะครับผม ขออนุญาตผ่าน ส่วนหน้านี้ก็เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัว jitta Score ก็จะมีแค่ทาง BGRIM แค่นั้นนะครับ ปี 63 แต้มมาจึงเดียวนะฮะ นอกนั้นนี่ไม่เข้าเป้าเลยนะครับผม ขาวสะอาด ส่วนสุดท้ายเป็น award จากทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็จะมีทาง BCP แค่บริษัทเดียวนะครับ ที่ปี 62 กับ 64 เนี่ย ได้ Innovation Award นะครับ ที่ได้สกอร์ไป ก็ part ที่ 5 นะครับ เรามารวมสกอร์กัน ก็อันแรกนะครับในมุมการเติบโต ก็จะมีส่วนของทาง BCPG นะครับ แล้วก็ทาง CKP เนี่ยได้มา 13 คะแนนนะครับผม แล้วก็ถัดมาจะเป็นทาง BGRIM นะครับ น่าเสียดายปี 65 นี่แกไปพลาดท่านะครับผม part ที่ 2 จะเป็นในส่วนของตัว Dividend ก็จะมีเรื่องของการจ่ายต่อเนื่อง ตัวเงินที่จ่ายเนี่ยเติบโต แล้วก็ตัวค่าเฉลี่ย yield นะครับที่อยู่ในระดับสูง ที่เข้ามาเองเนี่ยน่าจะเป็นทาง BCP บริษัทเดียวนะครับที่ 13.6 คะแนนนะครับ ของทาง CKP นี่ดี 2 อย่างนะฮะแต่มาตกม้าตายในส่วนของค่า yield นะครับ ค่าเฉลี่ยได้แค่ 1%แค่นั้น ส่วนที่ 3 นะครับ การคุม Cash Flow แล้วก็การคุมหนี้สินนะครับ ความแข็งแกร่งทางด้านการเงิน อันนี้จะสังเกตว่าไม่มีบริษัทไหนได้เกิน 5 คะแนนเลยนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายข้อมูล Support ROE jitta แล้วก็ Award นะครับ ไม่มีบริษัทไหนเข้าเป้าเลย นี่ขั้นต่ำต้องการ 10 นะฮะ อันนี้ไม่ถึง 5 สักบริษัทเลยนะครับผม โอเค ก็รวมสกอร์นะครับ ทั้ง 4 ส่วนทั้งในมุม growth dividend finance แล้วก็ support นะครับ ก็ criteria เราเนี่ยเกิน 38 คะแนนนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้ทำได้ดีสุดจะเป็น CKP นะ ได้ที่ 32 รองลงมาจะเป็นทาง BCPG แล้วก็ BCP นะครับ ก็จะสังเกตว่าพื้นที่เนี่ยจะค่อนข้างสูสีนะครับผม ก็เอาจริงๆแล้วก็ได้ทั้ง 3 ส่วนนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยไล่กันมากนัก ถ้าในมุม growth กับ dividend เนี่ยอาจจะต้องให้ทาง BCPG กับทาง CKP นะครับ โอเค ได้ผู้ชนะแล้วนะฮะ เราไปทำความรู้จักเขานิดนึงนะครับ ก็บริษัทแรกนะครับ ส่วนของตัวบางจากคอร์ปอเรชั่น อันนี้ประกอบธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันและการค้าน้ำมัน และธุรกิจการตลาด รวมถึงลงทุนในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าสีเขียว ธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาธุรกิจใหม่ มี free float อยู่ที่ 59% ผู้ถือหุ้นเกือบ 28,000 ท่านเลยนะครับ PE แค่ 4 แล้วก็ Price per book 0.7 เท่า Gross Profit 15 แล้วก็ Net Profit 5% นะครับ ไม่มีซื้อขายนะครับสำหรับผู้บริหารทั้งปี 65 แล้วก็ปี 66 บริษัทที่ 2 นะครับ BCPG นะครับชื่อตรงตัวเลยนะครับ อันนี้เป็นบริษัทประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน รวมถึงการลงทุนบริษัทที่ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับ ก็อาจจะเป็น Go Green นะฮะ เป็นพลังงานสะอาด Free Float นะครับอยู่ที่ 42% ผู้ถือหุ้น 35,000 กว่าท่าน โอ้โห อันนี้เยอะกว่าตัวบางจากคอร์ปอเรชั่นด้านบนอีกนะครับ PE 14 แล้วก็ Price per book 0.9 เท่า โอ้โห Gross Profit มโหฬารเลยนะฮะ 63% แล้วก็ Net Profit เยอะมาก 47% เลยนะครับ ผู้บริหารมีซื้อไป1ครั้งนะครับที่ 200,000 หุ้น บริษัทสุดท้ายนะครับในส่วนของทาง CK Power ดำเนินธุรกิจหลักโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นก็คือเป็น Holding Company ที่ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า โดยมีบริษัทไฟฟ้านำงึม 2 จำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำและเป็นแกนหลักด้วยนะครับ Free Float อยู่ที่ 25% ผู้ถือหุ้น 15,600 กว่าท่าน PE 13 แล้วก็ Price per book 1.1 เท่า Gross Profit ที่ 21 Net Profit เยอะกว่าซะงั้นนะครับที่ 24% ผู้บริหารไม่มีซื้อขายเหมือนกันนะครับปีนี้ ไปดูราคาเหมาะสมบ้างนะครับ ในส่วนของทางบางจาก อันนี้ให้ PE ที่ 5 เท่านะครับ แล้วก็ Gross EPS นะครับ ปีนี้ปี 65 นะครับ ได้มา 9 บาทกว่า คูณกันได้ที่ 45 แต่ว่าราคาวันที่ 19 นี่เพิ่ง 30 กว่าบาทเองนะครับ ก็มีupside เหลือเฟือเลย อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ว่าทำไมตลาดยังไม่รับรู้ ยังไม่ให้ราคา บริษัทที่ 2 นะครับ BCPG คอนเซปต์เดียวกันนะครับ จะอยู่แถวๆ 10 บาท อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ราคาวันที่ 19 นี่ยังอยู่แค่ 8 บาทกว่า ก็ยังมีupside อยู่ 23% ส่วนสุดท้ายนะครับทาง CKP นะครับ อันนี้อยู่แถวแถว 5 บาทเลยนะครับ ก็ตอนนี้ราคาวันที่ 19 นะครับ อยู่ที่แค่ 3 บาทกว่า ก็มี upside เยอะเหมือนกันนะครับ ทั้ง 3 บริษัทนี้มี upside เยอะเลยทีเดียว ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจากอดีตถึงปัจจุบัน เพื่อนๆอาจจะต้องมองอนาคตด้วยนะครับ เพราะไม่แน่ใจว่าของรัฐบาลใหม่มาเนี่ยจะมีในเรื่องของนโยบายการลดค่าไฟด้วยหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเป็นปัจจัยเชิงลบนะครับ เลยทำให้ราคาในส่วนของตลาดเนี่ยอาจจะถูกรับรู้ไปแล้วนะครับ เลยยังไม่สามารถขึ้นได้ ยังไงเพื่อนๆอาจจะต้องลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็น upside แล้วซัดเลยนะฮะ ต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วก็ขอย้ำอีกทีด้วยนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ ผมมีด้านบนนะฮะทำลิงก์เกี่ยวกับ sector ของตัว sector นี้ไว้นะฮะ ก็เพื่อนๆอาจจะลองศึกษาเปรียบเทียบกับตัวอื่นดูก่อนได้ ก็เช่นเคยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ ตาม reference ที่ให้นี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย อย่าลืมนะครับ ผมเป็นกระจกมองหลังนะฮะ ก็เพื่อนๆต้องเป็นกระจกหน้านะฮะ ต้องมองกระจกหน้า ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ต้องตั้งเป้าหมาย แล้วก็อ่านหนังสือ หาวิธีให้ไปถึงเป้าหมาย แล้วก็ลงมือทำด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผมในกระจกมองหลัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ